ถึงการเป็นพรีเซนเตอร์ของกิฟฟารีนในวันนี้
อ้ำดีใจนะคะ ขอบคุณกิฟฟารีนซีมินดีมากๆเลย เพราะว่า อ้ำคิดว่าเข้ากับตัวอ้ำนะคะอ้ำเป็นคนที่ดูแลตัวเองดี ไม่ว่าเรื่องอาหารการกินหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆอ้ำก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่แล้วอะค่ะอ้ำขอบคุณมากๆที่เลือกอ้ำนะคะ
ครับ
มันช่วยดูแลยังไงบ้างคะพี่อ้ำ
ก็มีแคลเซียมค่ะ แล้วก็ ที่สำคัญที่อ้ำชอบมากที่สุดคือรสชาติที่อร่อย
อ่าฮะ
แล้วก็ที่สุดที่สุดเลยนะคะ คือไม่อ้วนค่ะ
อ่ะเรียก
เออ
เพราะว่ามีแค่ 25 แคลอรี่เองน้อยมากค่ะกิโลแคลอรี่มันน้อยมาก
ครับ รสชาติเป็นยังไงบ้างครับที่เราได้เป็น
รสชาติเหมือนน้ำสตรอเบอรี่ที่อ้ำชอบทานอ่ะ เหมือนอย่างนั้นเลยค่ะ อร่อยมาก ตอนแรกอ้ำก็นึกว่าเอ๊ะ มันน่าจะไม่อร่อย ถ้ามีแคลเซียมแบบช่วยเรื่องของกระดูกเงี้ยไม่น่าจะอร่อย แต่ทานไปแล้วโหอร่อยผิดคาดมาก อร่อยจริงๆค่ะ
คือทานง่ายเลย
ทานง่ายมากๆค่ะ คือต้องลองทานดูแล้วจะติดใจ
อันนี้
ซองเดียวไม่พอนะ
อันนี้คือเคล็ดลับความสวยของพี่อ้ำเลยใช่ไหมครับถ้าเกิดได้ทานอันนี้ไป
ค่ะ ลองดูสิคะ ต้องลองเลยล่ะค่ะ
ไม่เคยอ่อนข้อใช่ไหมครับ
ไม่เคยออดข้อให้กับตัวเอง แต่ออดข้อให้คนอื่นนะคะ
อ่า
ความรัก
เอ๊ะอะไรยังไงอ่ะ
พี่อ้ำครับถ้าเกิดใครอยากทานต้องไปหาอะไรยังไงที่ไหนอะไรก็ได้
โอ้โห เยอะแยะเลยค่ะ เข้าไปเลยตาม ไม่อยากพูดชื่อว่าที่ไหนเลยนะคะ เดี๋ยวไปโปรโมทให้เขาหรือว่า
เออ
ลองเข้าไปเลยค่ะ มีเยอะแยะเลยค่ะ
โอเคไปนะ
โอเคอ่ะ วาเลนไทน์มาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
วาเลนไทน์ปีนี้เป็นไงบ้างคะพี่อ้ำ
หวานไหมคะปีนี้
อ๋อ ไม่ได้หวานอะไรค่ะ
ได้ดอกไม้
เห็นมีเพื่อนๆส่งดอกไม้
ได้ดอกไม้ไหม
ก็ได้จากเพื่อนๆส่งมาให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขากำลังแย่งจีบพี่อ้ำเหรอครับเพื่อนๆพี่หนิงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นผู้หญิง พี่หนิงชอบมาแกล้งแล้วก็เขากลัวว่าเราจะไม่มีใครให้อะไรเงี้ยมาเป็นกำลังใจให้เราอะค่ะ
อืม
ตอนแรกตกใจไหมครับคิดว่าเป็นแบบหนุ่มๆที่ไหน
ตอนแรกอ้ำรู้อยู่แล้วว่าสำนวนที่เขียนเนี่ยข้อความตั้งแต่ช่อแรกๆนะคะคือต้องเป็นหนิงแน่นอนเพราะสำนวนเนี้ยผู้ชายเขาจะไม่เขียนแบบนี้ผู้ชายเขาจะต้องนิ่งๆเป็นห่วงนะคะหรือว่าอะไรก็ตามที่มันจะต้องสั้นๆแล้วนี่หนิงเขียนยาวมากตลอดเลยอ้ำรู้ว่าหนิงแน่นอนอ้ำถามหนิงแต่วันแรกเลยว่าต้องเป็นหนิง
อ๋อ เออ
อืม
จริงๆมีแอบลุ้นอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่อ้ำ
ไม่ค่ะเพราะดูข้อความก็รู้แล้วต่อให้เขาไม่เขียนชื่อ
เออ
แล้วพอตอนหลังเขาก็ส่งมันเผามาที่กอง
อืม
ส่งมันหวานที่อ้ำชอบทานมาแล้วก็สลิปบัตรเครดิต
ค่ะ
เออ
คงไปซื้อกล่องใส่อ่ะ
อ่าฮะ
อยู่ในถุง
อ่าฮะ
อ้ำก็เลยแคปแล้วก็ไปโพสต์ลงในไลน์ของอ้ำอะไรเงี้ย
ก็เลยจับได้
คือเขาก็คงอยากให้เรายิ้มได้อะไรเงี้ยนะคะ
โอ้หนุ่ม
ก็มีบ้างค่ะ
อุ๊ย
เอ้ย
เป็นไร
อะไร
อ่า ก็พี่เขาก็ส่งเราก็แลกกันค่ะ
อ่า
แลกกัน
อืม
เพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้เขาก็
เพราะเรามีปัญหา
ไม่ได้ง้อแล้วสิคะก็คือเราก็ยังเป็นพี่กันอยู่เหมือนเดิมแต่อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่แล้ว
เรียกว่าศึกษากันยังอยู่ไหมคะหรือยังไง
เพราะ
ก็ห่างๆกันบ้างค่ะคือตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ต้องพูดตรงๆเลยเนาะจะได้ไม่ต้องถามอีกว่า
ค่ะ
เกือบ2 ปีปีครึ่งกว่าๆเนี่ยค่ะก็มีไปไปมาๆกันหลายครั้งอยู่เหมือนกันอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยนิสัยที่เราแบบอาจจะต่างกันมากเกินไปแต่พี่เขาเป็นคนดีก็เลยทำให้เรากลับมาคุยกันหลายครั้งอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเห็นก่อนหน้านี้พี่อ้ำประกบบอกว่าเออโสด
ยังเห็นใน คลิปพี่อ้ำ
โสดไงคนก็เลยเอ๊ะยังไง
เป็นช่วงๆค่ะ
ส่วนเป็นช่วงๆเหรอฮะ
ถ้าตอนนี้ถือว่าโสด
แล้วช่วง
ตอนนี้ยังโสดอยู่ไหมคะ
ไหมคะตอนนี้
ทำไมยิ้มดีใจอ่ะ
อยากพี่อ้ำ
อยากให้พี่
ใครมาดูแล
ไม่ได้อยากโสดค่ะแต่มันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ก็อยากสมบูรณ์แบบเหมือนคนอื่นเนาะมันไม่ได้อ่ะต้องอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วกันค่ะ
ค่ะ แต่ตอนนี้ใช้คำว่าโสดได้ไหมคะหรือว่า
คือก็มันก็ไม่ได้เต็มขนาดนั้นนะคะคืออ้ำก็ยังมีคุยยังมีเจอเมื่อวานวาเลนไทน์ก็ได้เจอกันทานข้าวกันกับเพื่อนๆพี่เขาก็ยัง มีความสุขดีๆให้พี่เขาอยู่เหมือนเดิมค่ะ
เอาเป็นว่าเพื่อนๆรอบข้างยังเชียร์กันอยู่ไหมคะเพื่อนๆรอบข้าง
เพื่อนเขาก็ไม่รู้ว่าจะมาเป็นยังไงนะคะก็คือมันก็ไปกลับๆหลายๆเพื่อนๆพี่เขาก็ยัง มีความสุขดีๆให้พี่เขาอยู่เหมือนเดิมค่ะ
เอาเป็นว่าเพื่อนๆรอบข้างยังเชียร์กันอยู่ไหมคะเพื่อนๆรอบข้าง
เพื่อนเขาก็ไม่รู้ว่าจะมาเป็นยังไงนะคะก็คือมันก็ไปกลับๆหลายๆรอบอะค่ะ
ยังเห็นพี่อ้ำจะมีคลิปที่บอกว่าแบบขอใช้พื้นที่ตรงนี้แบบน้องผู้ชายที่พี่หนิงห้ามเอาไว้อันนี้ใช่
ใช่คนนี้หรือเปล่าเอ่ย
อ้ำขอไม่พูดอะไรดีกว่าค่ะพอแล้วเนาะ
อันนั้นคือเราตั้งใจ
เราเป็นหญิงอาย
อุ้ยตายแล้ว
มีความสุขใช่ไหมครับพี่อ้ำทุกวันนี้
เออเชื่อ
ความมีความสุขค่ะ
เพื่อนๆช่วยเชียร์ยังไงบ้างคะพี่อ้ำ
เพื่อนคุณพี่เขาชินแล้วค่ะเขาเห็นมันเป็นเด็กๆแล้วว่ามีทั้งสุขทั้งทุกข์เขาก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรแค่บอกว่า ถ้าเหงาหรือว่าเป็นอะไรขึ้นมามีเพื่อนอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ยถึงไม่มีใครมีเพื่อนนะคืออ้ำโชคดีอย่างหนึ่งที่ อ้ำอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องอื่นแต่เรื่องเพื่อนเนี่ยอ้ำโชคดีกว่าคนอื่นมากค่ะเพื่อนอ้ำอยู่เคียงข้างกันตั้งแต่เด็กเป็นกลุ่มเดิมๆรักกันอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเพื่อนยังเป็นกำลังใจสำคัญในชีวิต
ไม่มีเพื่อนก็ตายเลยอะค่ะ
ครับผม
อ้ำกับพี่กึ้งนะช่วงนี้เห็นแบบว่าอ้ำคุยกับพี่กึ้งบ่อย
ก็เป็นเพื่อนกันมา10 กว่าปีแล้วค่ะ
คนเลยไปแอบแซวว่าเอ๊ยยังไงเห็นชวนกันไปแบบว่าเม้นชวนกันให้ตามไปเที่ยวญี่ปุ่น
อ๋อไม่ก็เป็นเพื่อนกันมันก็ไปเที่ยวกันได้ปะคะ
อ่า
แต่ก็ไม่ค่อยได้เจอกันค่ะนานๆจะนัดเจอกันอะไรเงี้ย
อืม
กลัวคนจะเข้าใจผิดไหมครับเพราะว่าเราก็แบบพี่กึ้งเขาก็โสดด้วย
โสดอยู่
ก็สุด
โอ้ยก็10 กว่าปีแล้วค่ะที่รู้จักพี่กึ้งมาค่ะก็สนิทกันค่ะในระดับหนึ่งเลยล่ะ
พี่อ้ำจริงๆเปิดโอกาสกับหนุ่มๆคนอื่นไหมคะสำหรับตัวพี่อ้ำ
อืม
ไม่ได้เปิดค่ะ
แปลว่าตอนนี้คนเดียว
กับพี่โบคนเดียว
ก็ไม่ได้คุยกับใครเลยค่ะ คุยกับเพื่อนค่ะ
ตกลงสถานะหัวใจตอนนี้คือประมาณไหน
แต่โสดไม่สนิท
ก็คือ มันก็มีช่วงที่ถอยๆกัน
กระปิดกระเปิด
เออ
อยู่ค่ะอะไรเงี้ยก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่าถามเลยเลยนะ
เออ
ถามอีกไหม
จะได้
ถามเรื่องงานปีนี้บ้างดิ
พี่อ้ำช่วยมีแฮชแท็กให้ตัวเอง
เออต้องมีแฮชแท็กให้ตัวเอง
ตอนนี้แฮชแท็กว่ายังไงคะ
แฮชแท็กยังไงดีคะ
ไม่มี
บอกว่าช่วงนี้หัวใจแฮชแท็ก
ของน้องเมย์เนี่ยแฮชแท็กน้องเมย์ก็อยากได้เอาไม่เคยได้ใช้เลย
เฮ้ย
คือเราไม่รับเลยใช่ไหมของพี่เมย์ที่บอกว่าจะโสดให้โสดเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวสิ
ไม่อยากใช้แฮชแท็กนี้
หรือว่าช่วงนี้ก็
ไม่อยากส่งแต่ไม่ยอมเปิดนะ
เดี๋ยวพบเดี๋ยวโผล่ไปมาเลย
เออ
มันช่วยถอยอยู่ดีกว่าแบบนี้ค่ะแต่เจอกันนะคะคุยกันไหมคุยกันค่ะเพราะว่า
เออ เออ
ก็มีความรู้สึกดีๆให้กันแล้วก็พี่ก็เป็นคนดีมากก็เลยแบบว่า ก็ยังคุยกันอยู่บ้างค่ะ
มีงานละครไหมครับปีนี้พี่อ้ำ
อันนี้พูดหน่อย
มีอยู่คนเดียวตี
ไฮโซฟุกเหรอครับ
อย่าถามเลย ชอบตรงนี้
แสดงว่าตอนนี้มีความสุขกับหลานๆ
หลานน่ารักมากค่ะทั้งนิรินแล้วก็มาอยู่
ล่าสุดไปเที่ยวดิสนีย์ซีกันมา
จริงๆก็ไม่ชอบเที่ยวอย่างนั้นเท่าไหร่เพราะว่าเดินเหนื่อยแล้วมันหนาวในเมื่อหลานอยากไปเราก็ต้องไปนะคะ
เราดูตามใจหลานมาก
เราทุ่มเทกับหลานเต็มที่
คือไม่ได้ตั้งใจอยากให้หลานรักไง
เออ
คืออะไรคือต้องตามใจใช่ไหม
เออ
แล้วหลานรักหลาน
หลานไม่รัก
ตอนแรกมายูเหมือนแบบ ไม่ค่อยต้องหาพี่อ้ำจะหามายูกลัวเลย
หลานไม่ค่อยรักค่ะ หลานเขาก็ เหมือนชอบแกล้งอ้ำอ่ะว่า ทำตัว
แล้วพอจบทริปนี้เป็นไงบ้างพี่
อะไรนะคะ
จบทริปนี้รักมากขึ้นไหมพี่ อ่ะพี่เลย
เขาก็เรียกชื่อบ่อยขึ้น ก็จะมีพี่อ้ำพี่อ้ำพี่อ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ยอมเรียกน้านะเขาดูจากหน้าตาจริง
คือเราไม่ให้เขาเรียกเขาเรียกเอง
ๆไม่อ้ำเรียกตัวเองว่าน้า ทั้งน้าทั้งพี่แต่มายูเขาเรียกยังไงเขาเรียกพี่อ้ำ เขาฝังใจไปแล้วเขาเรียกพี่ต่อให้แม่เขาสอนไงว่าเรียกน้านะเรียกน้านะไม่ พี่อ้ำ
มายูสุดยอด
เลยรักมากเลย
แต่เราไม่ได้บอกหรือเตรียมอะไร
แต่เขาเรียกเพื่อนอ้ำเรียกป้าเรียกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยอ้ำบับมากเลย
โอเคนะ